กินไหมอ่ะ
ดิ้นทีแรก
ใช้เหยื่ออะไรครับ
เหยื่อนะบอยครับ
สีอะไรครับ
ไอปลาอะไรนายอำเภอครับ
อ๋อสีนายอำเภอนะฮะสีทองหัวแดงเหรอครับ
ครับสีทองหัวแดง
ครับกี่กรัมครับ
300 กรัมครับ
โอ้โหแข็งแรงนะเนี่ย
โอ้ผมไม่ได้ครับผม อย่าดูที่หน้าตาครับ
<laughs> หน้าตาเป็นต่อใช่ไหมฮะ
วัยชราก็มีแรงอยู่นะครับ
โธ่
มีการดึงครับ มีเสียงมีเถียง
นะครับเดี๋ยวดูกันครับ
นะบอย
ของใหม่นะบอย
นะบอยไปทำงานครับนะบอย
ผมบอกแล้วให้น้ำหมูลองก่อนเป็นไงล่ะ ลูกหมูไหมฮะหมูอัดหมูไหมฮะ
หลานหมูหลานหมู
หมูอัดหมู
แม่ไปรอบฟ้าป่านี้ขึ้นแล้วเนี่ย
ไม่ได้ครับ
ออกแขนไหมอ่ะ
กำลังถามหาแบตเตอรี่เลย
เหมือนพวกเพชรอ่ะ
อ้าว โกเพชรครับมีคนพาดพิงครับ
เพชรขายลอตเตอรี่อยู่
ถึงยัง
ปรากฏว่าเป็น
ถุงขยะ ป้า
พลาด
ไม่ใช่ถุงนะฮะ
บินได้ครับ
จะเป็นถังแทน อ๋อ sound effect มีเสียงน้ำตกนิดหน่อย ใครเปิดประปาเนี่ย
ใจโพ่ ไม่เน้นปลาครับเน้นสนุกครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ใกล้
มาเลยครับ
เห็นละเห็นละ เห็นลางๆแล้ว
โอ้
มันแน่นอน
เหลืองมาเลยครับเหลืองๆมาเลยครับ
เห็นลางๆแล้วครับ
ดำหรือแดงดูกันครับ
ถุงพลาสติกครับ โอ้ย
โอ้
ดอกแดง
อ่าฮ่า
ของลอยของลอย
เตะโดยไตแม็กนะครับ
เลยครับเสียเนื้อครับเสีย
นี่ครับ
นะครับเอา
เนื้อ
หลักฐานหลักฐาน
ครับมา หลักฐานนะครับ
หลักฐาน
นี่เป็นไงฮะ เหลืองหัวแดง
กิปเปอร์มีไหมจ๊ะ โอ้ฟุกนะครับปลาฟุกครับ
มาฟุกมาฟุก